สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาทำเมนูขนมถ้วยฟู เป็นขนมไทยทำง่าย ต้นทุนต่ำกำไรดีอีกหนึ่งเมนูค่ะ สูตรนี้หน้าแตกฟูสวย เนื้อขนมมีความนุ่มละมุน กลิ่นหอมหวานกำลังดีค่ะ พร้อมบอกเคล็ดลับวิธีการทำขนมถ้วยฟู ทำยังไงให้ขนมหน้าแตกฟูสวย เนื้อร่อนไม่ติดถ้วย แล้วยังเก็บไว้ได้นานอีกด้วยนะคะ สูตรนี้รับรองว่าทำแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมวิธีการทำกันเลยนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงในอ่างผสม สองร้อยห้าสิบ กรัม ผงฟู สองช้อนโต๊ะ ใส่เพื่อให้ขนมขึ้นฟูค่ะ น้ำตาลทรายขาว สองร้อย กรัม ถ้าใครชอบหวานน้อยก็ใส่แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม กลิ่นมะลิใช้ สอง หยดค่ะ ตัวกลิ่นมะลิเนี่ยอย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าจะทำให้ขนมขมได้ค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม หัวกะทิใช้ หนึ่ง กล่องเล็กค่ะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ คนส่วนผสมให้แป้งแล้วก็น้ำตาลละลายเข้ากันดีนะคะ พอแป้งกับน้ำตาลละลายเข้ากันดีแล้ว เราก็พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมหม้อนึ่งกันก่อนเลยนะคะ ให้เราตั้งหม้อนึ่งค่ะ โบจะใช้เป็นหม้อนึ่งเบอร์ สามสิบสี่ นะคะ ก็ใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งหม้อค่ะ จากนั้นก็เปิดไฟแรง ต้มน้ำให้เดือดพล่านเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนึ่งถ้วยตะไลไปเลยนะคะ เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้ขนมถ้วยของเราเนี่ยไม่ติดถ้วยค่ะ เราจะต้องนึ่งถ้วยให้ร้อนก่อนนะคะ ก่อนที่จะหยอดขนมลงไปค่ะ ในขณะที่เรารอให้ถ้วยร้อนได้ที่นะคะ เราก็จะมาผสมสีกันเลยค่ะ ในคลิปนี้โบจะแบ่งทำทั้งหมดสี่สีนะคะ ก็จะมีสีขาว สีม่วง สีชมพู แล้วก็สีเขียวค่ะ เราก็จะแบ่งแป้งออกมาเป็นสี่ส่วนนะคะ กะปริมาณเอาให้เท่าๆกันค่ะ สีแรกเราจะมาผสมสีม่วงกันก่อนค่ะ โบใช้เป็นสีม่วงออคิดตราวินเนอร์นะคะ ใส่ลงไปทั้งหมด สอง หยดค่ะ ให้เพื่อนๆค่อยๆผสมสีนะคะ อย่าทำให้สีเข้มมากเกินไป เพราะจะทำให้ขนมของเราเนี่ยดูไม่น่าทานค่ะ ต่อมาเป็นสีเขียวค่ะ ใช้สีเขียวแอปเปิลตราวินเนอร์เหมือนกันนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมด สอง หยดค่ะ หรือเพื่อนๆจะลองใส่ดูสักหยดหนึ่งก่อนนะคะ ถ้าไม่เข้มเราก็สามารถเติมเพิ่มลงไปได้อีกหนึ่งหยดนะคะ สีสุดท้ายก็เป็นสีชมพูนะคะ ใช้ตราวินเนอร์เหมือนกัน ใส่ลงไปทั้งหมด สอง หยดค่ะ ผสมให้เข้ากันดีแล้วก็นำไปหยอดใส่ถ้วยได้เลยนะคะ ตอนนี้ถ้วยที่เรานึ่งไว้ก็ร้อนได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะนำมาหยอดได้เลยนะคะ เราจะใช้เป็นเหยือกหยอดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ช้อนตักหยอดเอาทีละถ้วยก็ได้ค่ะ เราจะหยอดลงไปให้เต็มถ้วยเลยนะคะ เวลาที่ขนมสุกแล้วเนี่ย น่าจะฟูแตกสวยค่ะ ในช่วงที่เราหยอดเนี่ยเราสามารถเบาไฟลงได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไอน้ำจะพุ่งขึ้นมาลวกมือได้ค่ะ จากนั้นเราก็นึ่งไฟแรงนะคะ จับเวลาไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็สุกแล้วค่ะ พอนึ่งครบ ยี่สิบ นาทีขนมของเราก็สุกดีแล้วค่ะ สังเกตดูที่หน้าขนมนะคะ ก็จะแตกฟูสวยมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็ยกลงมาตั้งพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาแกะออกจากถ้วยค่ะ ก็จะทำให้ขนมของเราเนี่ยไม่ติดถ้วยนะคะ หน้าแตกฟูสวยเนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะ สูตรนี้โบทำได้ทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ถ้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะทำร้อยถ้วยเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถคูณสูตรไปได้เลยนะคะ สำหรับใครที่จะทำขายหรือว่าจะทำไปแจกโรงทาน ก็เป็นอีกหนึ่งขนมที่ทำง่ายแล้วก็ต้นทุนต่ำมากๆค่ะ ตัวเนื้อขนมเนี่ยมีความนุ่มเด้งนะคะ เนื้อนุ่มไม่ฝืดคอด้วยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้รับรองว่าอร่อยมากๆ สามารถเก็บใส่กล่อง เก็บไว้ทานได้นาน สี่ถึงห้า วันเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ